ท่ามกลางสภาพการเปลี่ยนแปลงของประเทศ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเส้นทางการคมนาคม ตลอดจนการเป็นเมืองท่าการขนส่งทางบก สู่เขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งลุ่มแม่น้ำโขง เชื่อมโยงการค้าระหว่างประเทศ ทำให้จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีความสามารถเชื่อมโยงเส้นทางระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพ และเปิดเส้นทางใหม่ในการรองรับรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมโยงกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในอนาคต เช่นเดียวกันกับการพัฒนาการศึกษา ก่อกำเนิดวิทยาลัยการอาชีพหนองคายขึ้น จากรากฐานเดิมสู่การเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัย สอดรับกับนโยบายการพัฒนาของประเทศ โดยวิทยาลัยมีพื้นที่ทำเลริมฝั่งแม่น้ำโขง ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนบริบทจนกลายเป็นวิทยาลัยการอาชีพหนองคาย และได้พัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาชีพที่ทันสมัยของจังหวัด อีกทั้งขยายโอกาสทางการศึกษาสู่ความหลากหลายของหลักสูตรที่มีความทันสมัย รองรับกับกลุ่มผู้เรียนที่มีความหลากหลาย ทั้งหลักสูตรภาคปกติระดับชั้นปวช ปวส เทียบโอนความรู้และประสบการณ์ หลักสูตรอบรมระยะสั้น และขยายโอกาสในการสำเร็จการศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรี สาขาวิชาที่เปิดทำการสอนในสถานศึกษา สาขาวิชาช่างยนต์และเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงานและเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเครื่องกลเรือ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สาขาวิชาโลจิสติกส์และซัพพลายเชน และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ซึ่งเป็นสาขาเดียวที่เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปวช ปวส จนถึงระดับปริญญาตรี และนี่เป็นก้าวใหม่ครั้งสำคัญ ภายใต้ชื่อใหม่ พร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่ของจังหวัด เป็นแหล่งขยายโอกาสของการศึกษาสู่ทุกระดับ เป็นวิทยาลัยที่มีความพร้อม ความหลากหลาย และทันสมัยของหลักสูตร และเราจะยึดมั่นพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอด บนรากฐานที่มั่นคง สู่การเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัย เพราะเราคือวิทยาลัยการอาชีพหนองคาย วิทยาลัยหนึ่งเดียวของลูกหลานผู้ปกครองชาวหนองคาย ทุกๆคน